Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
ต้อนรับพี่น่าพายุเคนทีน่าท็อปปุนปาร์คแพรวแคนจากบริษัทอภิการโซลูชั่นจำกัดครับ โอ้โหเห็นนักแสดงมากันครับท่านทีเดียวนะฮะ เสียงกรี๊ดเสียงเชียร์แบบแผ่วนะฮะยาวๆ ที่ฮาร์ทจูเนียร์ไฮฮีน่าและคุณหมี ขอเสียงให้กับน้องไพลินเกตพาร์ทเนอร์ด้วยนักแสดงช่องสามนะฮะ เรียนเลยครับเป็นสองสาวเกรซคาสิโนฮะ หมายเลข3ครับคุณเธออ เป็นตัวแทนนะครับจากบริษัทไฮเนเก้นไทยแลนด์อินเดียและบริษัทไทยแลนด์ พร้อมหรือยัง และสำหรับท่านแรกตอนนี้นะครับเป็นนักบินอวกาศจากสหราชอาณาจักรคริสโตเฟอร์โดเนอร์ครับแล้วก็มากับอีกหนึ่งนักบินอวกาศที่เพิ่งแต่งงานในเรื่องนี้เคนคาชิระครับ และขึ้นไปแล้วนะครับ ได้ผ่านแฟชั่น แอนสเรียด้วย ด้วยครับการเดิน Black Carpet ของเรา
Just tell me I'll say it.
ต่างประเทศด้วย นะครับเห็นหลายๆคนมาจากเมืองจีนด้วยนะฮะ นะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวเรียนเชิญฟรีนแล้วก็เบกกี้นั่งประจำที่ได้เลยนะครับ นั่งได้เลยนะ แล้วก็ขอเรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะฮะพี่บอสแล้วก็พี่เจมส์นะครับผู้กำกับแล้วก็โปรดิวเซอร์ของเราขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกรอบหนึงฮะ เชิญครับพี่บอสเชิญนะ ยิ่งใหญ่ทุกครั้งที่เราเจอกันที่จัดงานกันทุกครั้ง รอบที่แล้วเปิดตัวว่าจะทำภาพยนตร์เรื่องนี้แฟนๆล้นฮอลเดียวรอบที่แล้ว จากทางพี่เจมส์ก่อนแล้วกันนะพี่เจมส์ฝั่งนู้นกันเลย
ครับก็สวัสดีครับขอบคุณที่มาร่วมงานกันครับ
พี่บอสครับเอา มาทางของเบกกี้ก็ได้ครับ
สวัสดีค่ะเบกกี้อัมสุภาค่ะ
สวัสดีครับเชิญเลย
สวัสดีค่ะฟรีนสโรชาค่ะ
ต้องปิดท้ายที่เราแล้วแหละพี่บอสครับนิดนึงฮะขอเสียงให้พี่บอสหน่อยครับทุกคน
สวัสดีครับผม ตื่นเต้นมากครับ
เอาวันนี้ผมเชื่อว่าแฟนๆก็มีหลากหลายคำถามแน่นอนนะผมก็มีหลากหลายคำถามมาก
โอ้จริงๆเวิร์กช็อปกันหนักมากๆค่ะ ใช้เวลากับการเวิร์กช็อปไปเกือบ 20 กว่าคิว
ว้าว
ใช่เพราะว่าเป็นเรื่องที่ใหม่ทั้งหมดของฟรีนแล้วก็เบกกี้คือชีวิตนี้ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิตเลยค่ะ
ขึ้นไปบนอวกาศ
ทุกอย่าง
นักบินคนแรก
นักบินคนแรกนั่งสลิงดำน้ำขี่มอไซค์ขี่รถเก็บปุก หรือว่าโออะไรเยอะแยะมากมายที่จะได้เห็นในหนังเป็นความท้าทายที่ใหม่สำหรับเราทั้งคู่มาก
ใช่ค่ะ รู้สึกว่าทุกๆวันของการถ่ายทำมีอุปสรรคใหม่ทุกๆวันเลย เรียกว่าท้าทายทุกวัน แต่ก็รู้สึกว่า พอมาถึงวันนี้ แล้ววันที่เราจะได้ finally เห็นแบบ final piece มันภูมิใจอ่ะ มันภูมิใจมาก
จะมีฉากไหนที่แบบแอบ spoil ไว้หน่อยหนึ่งได้ไหมครับว่าเราชอบฉากนี้มากเลยมีไหมของแต่ละท่าน
ๆทุกฉาก
เขาจะต้องรอดูทั้งเรื่องเลย
แต่ว่าลึกๆรอดูสงครามโลก
<laughs> นี่แต่ชอบมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ต้องถือปืนถือมีดแล้วไปวิ่งไล่คน นะใช่ไหม
ใช่ วิ่งหนีมากกว่า
เอาวิ่งหนีใช่วิ่งหนี
ในส่วนของวิ่งหนี
มีหลากหลายไทม์ไลน์ด้วย
ใช่ค่ะ เรามีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจนถึงอนาคตเลย ก็อยากให้ทุกคนดูอย่างไม่กระพริบตา
ว้าว
แล้วก็ห้ามลุกออกไปไหนเลย จริงใช่
ค่ะจริง
เพราะว่าโอ้โหจัดเต็มมากๆนะครับถามทางพี่เจมส์บ้าง
จริงๆแล้ว ได้หนังสือเล่มนี้มาแล้วนั่งอ่าน แล้วก็ชอบชื่อ ก็เลยคุยกับน้องอีกที่เป็นเจ้าของคนที่เป็นนักเขียน แล้วเราก็เราจริงๆเรา อยากจะทำแต่ว่าตอนนั้นก็เขียนพล็อตของแต่ละดวงดาวอะไรเงี้ยจนกระทั่งบอสมาบอกว่าเอ้ยเราอยากทำหนังเรื่องหนึ่งของสตูดิโอเราเองเราก็เลยอ่ะก็เลยไปรื้อสิ่งที่เราอยากทำมาที่เป็นงานคอนเซ็ปต์เป็นโจทย์ที่เป็นงานคอนเซ็ปต์ ก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันน่าจะตอบโจทย์ก็เลยลืมตาแล้วก็ develop มา จริงๆก็คือของเดิมก็แทบจะไม่มีอะไรนอกจากชื่อ <laughs> ก็ develop ให้มันไปไกลกว่าชื่อตรงนั้น
ซึ่งแน่นอนว่าลงทุนเยอะที่อยาก spoil อยากพาไปไหมฮะ
พังงาค่ะ จริงๆทะเลสวยมาก คือจริงๆจุดที่เราถ่ายอะน้ำอาจจะขุ่นๆหน่อย แต่ว่า <laughs> ช่วงเป็นช่วง
อันนี้ไม่ต้องพูดก็ได้บางช่วง
บางช่วงแต่ว่า มันมีมุมที่แบบว่าน้ำใสที่อยู่ไปแบบ snorkeling แล้วก็ดูปะการังอะไรอย่างนี้ได
อ่าใช่ใช่ใช่มันจะมีจุดหนึ่งที่ตัวละครได้ไปเจอปะการังจะบอกว่าสวยมากๆแล้วก็คือพวกเราใช้เวลาอยู่บนเรือ
้ ค่ะ
เกือบ4-5 วันใช่ 4วัน 5
อ๋อคือฟรีนก็ไปด้วย
ใช่ค่ะ อ่าใช่แต่ว่าไม่บอกหรอกนะคะ
ยังไม่เห็นใน teaser เราไปด้วยเหรอ
เดี๋ยวต้องดูในหนังต้องดูในหนังคือจะบอกว่าพังงาเป็นทะเลที่สวยมากๆแล้วก็คือมันเป็นการดำน้ำครั้งแรกของพวกเราทั้งคู่แล้วการได้ไป ดำในที่ที่ที่จริงมันสนุกมากๆค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนลองไปเที่ยวดูถ้าหลังจากหนังออกใช่
นะครับ แล้วเป็นไงบ้างครับฝั่งของเบกกี้เราครั้งแรกกับการดำน้ำ freedive ลึกขนาดนี้
โอ้กดดัน <laughs> ส่วนใหญ่ก็กดดันตัวเอง แต่ว่า ก็รู้สึกว่า โอ้ทำได้เหมือนกัน เพราะว่าจริงๆมันมีวันก่อนที่ไปซ้อมอะ แล้วคือวันนั้นแทบจะอยู่ในน้ำมากกว่า3 ชั่วโมงไม่ได้เลย แล้วก็ทุกๆคนก็บอกว่าแต่วันถ่ายจริงอะหนูจะต้องอยู่แบบ8 โมงเช้าถึงทุ่มนึง หนูก็โอ้จะไหวยังไง <laughs> ก็เลยวันถ่ายจริง ก็ทำได้ ใช่ก็รู้สึกว่าโอเคก็เก่งตรงนี้
ขอเสียงน้องเบกกี้หน่อยได้ไหมครับ สุดยอดมาก สุดท้ายแล้วฟรีนนะครับมี moment ไหนที่มันท้าทายเรามากๆไหม
อยู่ในอวกาศแล้วกันค่ะ คือมันเป็นสถานที่ที่ เราต้องเอายานไปตั้งจริงๆแล้วมันร้อนมากมันไม่มีแอร์ใช่มันต้องใช้
ทำไมพี่บอสได้เปิดแอร์ให้ล่ะครับ
ไม่พี่บอสเปิดค่ะพี่บอสเปิดแอร์แต่เป็นแอร์ท่อเหมือนเทเลทับบี้ใช่แล้วซึ่งเป็นชุดที่หนัก20กว่าโลแล้วก็ข้างในเนี่ยนอกจากจะมีชุดแล้วมันมีสลิงด้วยมันมีชุดที่เป็นแบบทำให้ชุดพองด้วยซึ่งมันหลายชั้นมากแล้วก็ คิดถึงทะเลขึ้นมาทันทีเลยค่ะเพราะร้อนมาก แล้วก็ตัวสลิงก็ท้าทายมากๆ แต่ว่ารู้สึกดีมากที่มียานเทียบเท่าของจริง พอมันได้มาอยู่ตรงนั้นมันเหมือนมีพลังมากๆ กับการที่แบบ oh my god แบบนี่คือ astronaut ตัวจริง แล้วก็ภายในยานอยากให้ทุกคนเก็บรายละเอียดให้ได้เยอะมากๆ เพราะว่ามันเหมือนจริงมากจริงค่ะ แล้วก็ตัวที่มันต้องบอกเล่าเรื่องราวผ่านการ touch screen หรืออะไรมันทำได้จริงหมดเลย ซึ่งรู้สึกว่าตรงนี้มันท้าทายมากๆ แล้วก็พออยู่ในยานเราต้องพูดภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย
มันยากมากนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวที่ต้องพูดอ่ะมันดันเป็นคำศัพท์แบบที่ต้อง
ศัพท์เฉพาะ
ใช่เป็นศัพท์เฉพาะ แล้วก็ค่อนข้างยากทั้งบทบาท แล้วก็สิ่งที่ต้อง carry ทั้งหมดเลยใช่
สุดท้ายก็ออกมาได้ดีขอเสียงน้องฟรีนหน่อยได้ไหมครับทุกคนนะ
ขอบคุณค่ะ
แต่คุณก็จัดเต็มมากนะพี่บอสนะเพราะว่ามีโอกาสไปปรึกษาฝั่งของนาซาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็พอมันเป็น
เดี๋ยวเรามีล่ามภาษาญี่ปุ่นมาให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวแนะนำตัวเริ่มต้นจากฝั่งของพี่แอนก่อนละกันพี่แอนทักทายแฟนๆหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปต่อที่คุณพ่อของลินแล้วกันนะครับฝั่งโน้นนะครับ
สวัสดีครับผมโจครับ
ทักทาย ของพี่โจ มาที่
สวัสดีครับ
สาวสวยของเราบ้างครับ ทักทายแฟนๆหน่อยครับ
สวัสดีค่ะเฟรนค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนะครับมาจากญี่ปุ่นเลยนะฮะแนะนำตัวทักทายหน่อยครับ
อ่ะสวัสดีครับ Thai people ผมชื่อโซตาเกะ
ขอเสียงให้หน่อยครับ
Nice to meet you. I love you guys.
โอเคนะครับอยากขอถามแต่ละคนเลยแล้วกันนะครับว่าเดี๋ยวขอไล่เรียงจากฝั่งของพี่โจก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าได้มาร่วมงานกับยูเรนัส2324เนี่ยความรู้สึกหรือว่ามี
ครับ
moment ไหนพิเศษแล้วที่อยากจะแชร์ให้กับทุกท่านได้ฟังกัน
ก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วก็ ผมนี่คือถ้าพูดคืออยู่กันคนละยุคเนาะ ก็หมายถึงแพลตฟอร์มโซเชียลสมัยนี้ก็คือตกใจพอเจอแล้วก็แบบแฟนคลับเขาเยอะมากอ่ะ ใช่ก็คือแบบสมัยเราก็ยังไม่มีอะไรอย่างนี้เนาะพี่แอนเนาะคือแบบไม่เคยเจอ แฟนคลับเยอะขนาดนี้แล้วก็ ฮัลโหลได้ยังได้อยู่
แล้วบรรยากาศการถ่ายทำนะครับเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ที่อเมริกา
ที่แบบประทับใจหรือว่าที่รู้สึกว่าอยากเล่าทำไมครับที่อเมริกามันมีอะไรหรือเปล่า ยังไงฮะไหนนี่คู่แม่ลูกเขา
ไม่เอาลูกเราไม่พูด
อยาก ไม่ได้หรอ
ก็จริงๆ ถ้าเกิดว่าพูดถึงในเรื่องของการแสดงใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าคือก่อนอื่นก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับน้องเบกกี้นะคะแล้วก็น้องฟรีนเพราะว่าแอนจะมีสองฉากที่ประทับใจสุดคือไม่ได้เล่นเยอะ
ครับ
แต่ว่าต้องบอกว่าพี่เจมส์คือเขียนบทหนักให้มากๆ เพราะว่าเป็นซีนอารมณ์แล้วก็เป็นดราม่ามากๆเลย โดยเฉพาะมีคือเป็น ไม่มีโอกาสได้เห็นบทก่อนเนอะบทเปลี่ยนตลอดเลยใช่ไหมเบค <laughs> เราท่องกันมาเนาะแล้วพอมาถึงที่ถ่ายอ้าวเปลี่ยนยากเปลี่ยน
หันไปมองทางนู้นครับ
เปลี่ยนบทเฉยเลย อะไรนะ
เรื่องปกติครับ
เป็นเรื่องปกติจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
Really?
ยาก
Yeah.
แต่อยากรู้ว่าอเมริกามันมีอะไรครับ
คือมีอยู่ซีนกับฟรีนก่อนเนอะที่แบบเข้าด้วยกันน้อยมาก spoil ไปอันนี้เยอะไปไหมคะ
ครับ
ไม่เป็นไรแม่พูดได้เลย
แบบนิดเดียวนิดเดียว
จริงเหรอจริงเหรอ
ซีนไหนคะ
แล้วแบบแล้วเราแทบจะไม่ได้คุยกันแต่แบบพอมองกันแล้วเราแบบ
อ๋อใช่อ๋อใช่
ใช่ไหมซีนอารมณ์ฉากนั้นน่ะ
คือ มันเป็นซีนที่ผู้กำกับไม่ให้เราพูดอะไรกันเลยค่ะ เราก็แค่มองหน้ากันแล้วเราก็
ร้องไห้ซึ่งแบบน้องเล่นดีมาก
ร้องไห้เพราะว่า
ไม่บอกต้องไปดูกันเอง
อ่า
เดี๋ยวก็ได้ดูแล้ว
พี่เจมบอกว่าไม่สั่งคัด
ตื่นเต้นมากเนาะน่าจะเป็นสิ่งที่พวกเราตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกับผลงานชิ้นนี้มากๆเลยค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้รับชมหนังไทยที่มีคุณภาพแล้วก็คุณภาพรวมถึงทุกอย่างที่เราเริ่มตั้งแต่เริ่มจนจบก็หวังว่าจะ happy แล้วก็ enjoy กับ Uranus 2324 ฝากยิมด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะขอเสียงปรบมือด้วยนะฮะ เบกกี้ครับ
งั้นเดี๋ยวไปฟังภาษาอังกฤษโอเค Inter fans, you here? So today we're gonna get to watch Uranus 2324. I am so, so, so excited, and I hope you guys are as well. And we've all worked so hard with the actors, producer, team, everyone. Like, we all want it to be the best, and we all hope you enjoy. So let's have a good night tonight, yeah?
ปรบมือให้กับนักแสดงแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังด้วยนะครับ พักผ่อนได้เลยนะฮะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้เราได้ดูน้องเจน่านะครับร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้กันไปแล้วหนึ่งเพลงแต่ว่าเชื่อเลยว่าหลายท่านก็มีโอกาสได้ฟังเพลงอีกหนึ่งเพลงกันไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมเห็นมีแฟนๆของน้องส้มมาด้วย นะฮะ
ที่ ฉันว่ามันคงน่าเสียดายเธอฉัน ไป มีแสงที่ต้องออกเดินทางไป ฉันจะตามไปจนพบเธอ มีใครคนหนึ่ง ที่รอพบเธอ เดินสุดท
ไร ต่อให้แสนไกลแต่สักวันฉันเชื่อว่ารักจะพาเราให้เจอ ที่ที่หัวใจกับอีกหนึ่งเพราะใจจะ ต้องตามหาเธอฉันคิดถึงเธอ เชื่อว่ารักจะพาเราให้เจอ ที่ที่หัวใจ กับอีกหนึ่งเพราะใจ
ความรักหล่นหายไประหว่างทางนะคะ ด้วยความหวังว่าสักวันหนึ่งเราคงจะได้พบกันอีก ถึงแม้ว่ามันจะแบบน้อยนิดก็ตามเราก็ยังแบบยึดในความหวังนั้นอยู่ค่ะ ก็หวังว่าดูหนังเรื่องนี้และฟังเพลงนี้ไปด้วยจะยิ่งทำให้อินมากขึ้นไปค่ะ
อินมากอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ
นักแสดงครบถ้วนไหมครับ พร้อมกันนะ กล้องไหนสามารถยกมือได้เลยนะครับกล้องตรงกลางนะครับ เราขอทักทายในไลฟ์ด้วยนะครับทางด้านนี้นะครับฝั่งซ้ายมือทุกคนได้เลยนะฮะ We are live now, so you can wave your hand to the camera. เราตรงกลางได้เลยนะครับโบกไม้โบกมือได้เลยนะครับ You can change your pose. ครบถ้วนไหมครับ เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณด้วยนะครับนักแสดงที่มาร่วมงานของเราในวันนี้นะครับขอบคุณคุณเคนคุณโซนะครับคุณเฟรนพี่แอนคุณคริสคุณเจน่าแล้วก็คุณโจด้วยนะครับแล้วก็คุณส้มแล้วก็น้องเจน่าด้วยนะครับก็เรียนเชิญพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะครับเรียนเชิญได้เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวพี่บอส เรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญนักแสดงนะครับแล้วก็ น้องส้มนะครับประจำที่พักผ่อนได้เลยนะ แล้วก็นักแสดงคุณคริสคุณโซคุณโจด้วยนะฮะเรียนเชิญพักผ่อนได้เลยนะครับด้านล่างนะ หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะช่องวัน 31 The Banner Capital Good Things Happen ไทยจูไนกรุ๊ปและสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนหรือว่าจิสด้าครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับที่แห่งนี้